สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวแล้วก็คอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลังจากที่สื่อเวียดนามได้ตั้งคำถามว่าเวียดนามยากจนกว่าไทยแต่ด้วยเหตุใดภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทยจึงดูยากจนกว่าเวียดนามยกเว้นกรุงเทพ สื่อ YouTube ของเวียดนามที่ชื่อว่าเตี๋ยวเจืองได้นำเสนอกระทู้ในพันทิปของคนไทยซึ่งเขาเอาไปนำเสนอกระทู้ดังกล่าวมีหัวข้อว่าตามทฤษฎีแล้วประเทศไทยร่ำรวยกว่าเวียดนามมากแต่เมื่อได้เดินทางไปที่เวียดนามประเทศไทยดูเหมือนว่าจะยากจนกว่าในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศทำไมเป็นเช่นนั้น โดยข้อความในกระทู้ดังกล่าวนะครับทางช่อง YouTube เวียดนามได้นำเสนอต่อไปซึ่งเขาบอกว่านี่เป็นคำถามที่ถูกนักท่องเที่ยวไทยที่เพิ่งได้มาเที่ยวเวียดนามสัมผัสชีวิตในจังหวัดต่างๆของเวียดนามและมีความรู้สึกเกี่ยวกับเวียดนามที่แตกต่างจากข่าวลือจึงถูกแชร์กันในสื่อชื่อดังของไทยและได้รับความสนใจเป็นอย่างมากชาวเน็ตไทยคนหนึ่งเปรียบเทียบชีวิตของชาวไทยและเวียดนามในพื้นที่ต่างๆที่น่าสนใจบุคคลนี้ได้โต้แย้งที่น่าสนใจมากมายเพื่อพิสูจน์ข้อมูลทางเศรษฐกิจตั้งแต่ จี ดี พี รายได้ต่อหัวไปจนถึงเมืองใหญ่เวียดนามไม่เท่ากับประเทศไทยแต่ในแง่ของชีวิตโดยเฉลี่ยแล้วในหลายจังหวัดคนเวียดนามมีผลงานเหนือกว่าคนไทยดังนั้นเนื่องจากปัญหาเรื่องการจัดสรรงบประมาณและการเติบโตทางเศรษฐกิจที่กลมกลืนระหว่างจังหวัดและเมืองต่างๆทั่วประเทศระดับการพัฒนาโดยรวมของจังหวัดและเมืองของเวียดนามโดยทั่วไปจึงไม่แตกต่างกันมากนักหรือเมืองโฮจิมินห์ก็ไม่ร่ำรวยเกินไปเมื่อเทียบกับดานังไฮฟงหรือหวุงเต่าในขณะที่ประเทศไทยช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนนั้นชัดเจนมากปัจจุบันประเทศไทยมีดัชนีความไม่เท่าเทียมกันอยู่ในอันดับที่สี่ของโลกทำให้พื้นที่ต่างๆของประเทศไทยมีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนอย่างมากเมื่อเทียบกับกรุงเทพสิ่งนี้ทำให้ชาวกรุงเทพที่เดินทางมาที่เวียดนามเพื่อดูว่าเวียดนามยากจนแต่พลเมืองจากภูมิภาคอื่นที่เข้ามาเวียดนามจะพบว่าเวียดนามร่ำรวยเวียดนามแตกต่างจากหลายประเทศในภูมิภาคตรงที่มีช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนพื้นที่เมืองและชนบทน้อยมากชนบทมีการพัฒนาอุตสาหกรรมจึงมีความร่ำรวยมากกว่าชนบทไทย แอดได้ไปหาข้อมูลดูแล้วแต่ว่าไม่เจอกระทู้นี้ในพันทิปนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเจ้าของกระทู้ได้แก้ไขข้อมูลหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งที่ชาวเวียดนามได้ทำขึ้นมาเองนะครับอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับจากข่าวนี้ก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับซึ่งแอดมองว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามานำเสนอนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าชาวเวียดนามพวกเขาจะมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งชาวเวียดนามคนแรกนั้นเขาบอกว่า ฉันชื่นชมการพัฒนาพื้นที่ชนบทในเวียดนามจริงๆสิ่งที่ชาวเมืองมีพวกเขามีเกณฑ์บางอย่างที่เหนือกว่าเมืองด้วยซ้ำบางทีพวกเขาอาจจะสูญเสียเพียงในแง่ของการบริการและการรักษาพยาบาลเท่านั้นจากความคิดเห็นนี้นะครับชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้เข้ามาตอบกลับไปว่าแม้แต่ในใจกลางเมืองก็ยังไม่มีที่ที่ยังไม่มีพลาสติกในชนบทบ้านของฉันไม่ได้ปูด้วยคอนกรีตแต่ตอนนี้เสื่อพลาสติกบนคอนกรีตจะทำให้เขามีความสุขส่วนคนถัดมานะครับเขาเสริมว่าอย่างแน่นอนที่บ้านเกิดตอนนี้มีถนนคอนกรีตหมดแล้วมีคนไม่เคยคาดคิดว่าสักวันถนนจะกว้างขวางแม้เมื่อก่อนจะลำบากมากเพราะอยู่ลึกเข้าไป คนถัดมานะครับได้ตอบต่อไปอีกว่าเวียดนามสนใจลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ห่างไกลด้วย จากนั้นคนถัดมานะครับเขาบอกว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้กลับบ้านเกิดแล้วจำไม่ได้เพราะพัฒนาเร็วมากสุขภาพและการศึกษาจะแย่ลงผู้ป่วยอาการหนักยังต้องไปโรงพยาบาลชั้นนำนักศึกษายังคงกลับไปเมืองเพื่อศึกษาต่อ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาได้กล่าวว่าชนบทของไทยให้ความรู้สึกว่ามันล้าหลังมีป่าเยอะดูคลิปของคนไทยที่เดินทางในประเทศไทยเห็นทิวทัศน์ป่าอยู่ด้านหลังในขณะที่การเดินทางในเวียดนามนั้นสวยงามมากถนนก็ชวนให้หลงไหล ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมว่าในประเทศไทยคนจีนควบคุมเศรษฐกิจถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มหาเศรษฐีไทยก็เป็นคนจีนหมดคนไทยจนมากผมทำงานกับบริษัทที่มีคนไทยมากกว่าหนึ่งร้อยคนค่าเงินไทยคือสูงแต่ไม่มีงานทำเงินเดือนไทยแค่ หกจุดเจ็ด ล้านต่อเดือน จี ดี พี สูงเพราะคนจีนและคนจีนใช้รายได้ควบคุมการเมืองไทยจึงเกิดการรัฐประหารทุกๆ สองถึงสาม ปี จากนั้นมีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าใช่ใช่คนเวียดนามรวยมากประเทศเวียดนามเจริญทั้งประเทศประชากรมีการศึกษาที่ดี ความคิดเห็นถัดมานะครับซึ่งคนนี้นั้นเขาบอกว่าประเทศไทยและประเทศทุนนิยมอื่นๆรวยด้วยเศรษฐีเพียงไม่กี่คนแต่คนส่วนใหญ่ยากจนในขณะเดียวกันเวียดนามมีรัฐบาลที่ยากจนแต่ประชาชนส่วนใหญ่รวย ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาเข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าฉันอยู่ในชนบททางตอนเหนือของเวียดนามเมื่อสามปีที่แล้วปัญหาที่ผมเจอในตอนนั้นคือครัวเรือนส่วนใหญ่ไม่มีห้องน้ำโอ้พระเจ้ามีห้องน้ำอยู่ทุกที่ในป่ามันทำให้ฉันตะลึงจริงๆจากนั้นนะครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าคุณอยู่ในป่าลึกหรือเปล่าฉันเป็นคนเวียดนามอาศัยอยู่ในชนบทและห้องน้ำของฉันน่าจะสะอาดกว่าห้องนอนของคุณ ความคิดเห็นถัดมานะครับ จี ดี พี ต่อหัวเป็นค่าที่ระบุเหมือนกับประเทศไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เช่น จี ดี พี ต่อหัวอยู่ที่ เจ็ดพัน ดอลลาร์แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินนั้นเข้ากระเป๋ามหาเศรษฐีของพวกเขาแต่ในเวียดนามมันแตกต่างออกไปแต่ก็ตกไปอยู่ในกระเป๋าของมหาเศรษฐีด้วยแต่น้อยมากส่วนใหญ่รัฐบาลจ่ายให้พัฒนาโครงการต่างๆทุกที่อย่างเช่นการสร้างถนนในชนบทรัฐบาลก็สนับสนุนปูนซีเมนต์ในขณะที่ประชาชนบริจาคเงินเพื่อซื้อหินทรายและทำเอง สรุปผมเห็นหลายที่เหมือนภาคกลางและภาคใต้ทุกคนบ่นว่ารัฐไม่สร้างถนนให้ พวกเขาต้องคิดใหม่ว่าทำไมพื้นที่ชนบททางตอนเหนือถึงมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเหมือนตอนนี้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนรวยชาวจีนกระจุกตัวอยู่ในเมืองก็รวยขึ้นส่วนคนไทยอยู่ในชนบทก็จนลงเนื่องจากปัจจัยของมนุษย์ประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คนถัดมานะครับได้เข้ามาเปรียบเทียบเมืองหลวงของไทยกับเวียดนามว่าหากเปรียบเทียบเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็คือกรุงเทพมหานครและเวียดนามก็คือโฮจิมินห์แต่หากพูดถึงเมืองใหญ่อันดับสองของเวียดนามอย่างฮานอยประเทศไทยไม่มีเมืองใหญ่ที่มีขนาดเท่ากันเมื่อเทียบกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับเนื่องจากความแตกต่างในระบอบสังคมนิยมของเวียดนามที่นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามการพัฒนาจึงสม่ำเสมอระหว่างท้องถิ่นและภูมิภาคทำให้เกิดความสามัคคีเช่นเดียวกับประชาชนการสร้างสังคมที่มีรายได้และความเพลิดเพลินที่กลมกลืนระหว่างกลุ่มประชากรและกลุ่มชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันด้วยเกณฑ์สิทธิที่เท่าเทียมกันความเสมอภาคความสามัคคีโดยมีเป้าหมายของมนุษยชาติเพื่อคนรวยและประเทศที่เข้มแข็งประเทศไทยเป็นระบอบทุนนิยมกึ่งศักดินาการแบ่งขั้วระหว่างคนรวยกับคนจนตัวอย่างเช่นในด้านไฟฟ้าและโทรคมนาคมในพื้นที่ห่างไกลนายทุนไม่ลงทุนในพื้นที่เหล่านั้นเนื่องจากไม่ได้ผลกำไรเท่ากับเมืองและที่ราบที่มีประชากรหนาแน่นแต่เวียดนามจะยังคงให้ความสำคัญกับการจัดลำดับความสำคัญของนโยบายสำหรับธุรกิจและนักลงทุนเพื่อดูว่ามีความน่าสนใจเพียงพอที่จะตัดสินใจทำส่วนเรื่องราคารัฐสังคมนิยมจะควบคุมให้ทุกภูมิภาคมีราคาเท่ากัน ความคิดเห็นต่อมาครับรายได้ส่วนบุคคลของชาวเวียดนามไม่ได้คำนวณอย่างถูกต้องตัวอย่างเช่นผู้ขายออนไลน์ในเมืองที่มีบริษัทกระจายอยู่ทุกหนทุกแห่งมีรายได้สูงมากแต่ตามสถิติแล้วเขาว่างงานเกษตรกรที่ผลิตไวน์และเลี้ยงสุกรหลายร้อยตัวในแต่ละปีจะไม่ถูกเก็บภาษีและยังรวมอยู่ในรายได้ของชาวเกษตรกรรมการบันทึกภาษีจะต่ำกว่ารายได้จริงเสมอผู้ประกาศข่าว วี ที วี มีเครือสปาหลายแห่งยังคำนวณเฉพาะรายได้ผ่านเงินเดือนพื้นฐานเท่านั้นดังนั้นหากคำนวณรายได้ที่แท้จริงรายได้ต่อหัวของชาวเวียดนามจะเท่ากับรายได้ของประเทศไทย จากความคิดเห็นนี้นะครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมเพิ่มเติมว่าเช่นผู้หญิงคนหนึ่งใกล้บ้านของฉันขายบะหมี่ทำกำไรได้กว่าล้านต่อวันถ้าถามว่ารายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ก็น่าจะรู้จากการคำนวณและมีหน่วยงานใดบ้างที่สามารถควบคุมสถิติได้คนถัดมานะครับได้คอมเมนต์สั้นๆว่าเพราะเงินไทยทั้งหมดไปหาคนจีน คอมเมนต์ถัดมา ประเทศไทยมีเพียงกรุงเทพ ลองนึกภาพหากเมืองใหญ่ในเวียดนาม เช่นโฮจิมินห์ซิตี้ ฮานอย ไฮฟง กวางหนิง ดานัง ยาจาง เกินเทอ มารวมกันที่เดียว จะมีขนาดเท่ากรุงเทพ ถ้าคุณนำหน้าคนอื่น สี่สิบ ปี คุณจะรวยกว่าพวกเรานิดหน่อย ไม่มีอะไรที่น่าภาคภูมิใจ วันที่คุณพ่ายแพ้ จะเป็นวันที่คุณต้องทนทุกข์ทรมาน ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวไทยได้เข้ามาอธิบายว่า สาเหตุส่วนใหญ่เป็นเพราะประเทศไทยมีอาณาเขตกว้างใหญ่ โดยส่วนใหญ่เป็นที่ราบ ประชากรจึงกระจัดกระจาย เราจึงต้องทุ่มทรัพยากรเพื่อลงทุนในเมืองใหญ่อย่างมีประสิทธิภาพ ต่างจากเวียดนามที่ประชากรส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเล การลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานเป็นเรื่องง่าย เนื่องจากเหตุผลที่เป็นรูปธรรม จึงเป็นเรื่องยากที่จะเปรียบเทียบ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของทั้งสองประเทศ ไม่ได้ทำให้อะไรๆดีขึ้นกว่าประเทศไทยเสมอไป ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวเวียดนามเขาบอกว่าเศรษฐกิจของเวียดนามยังคงได้รับอิทธิพลอย่างมากจากไทย เมื่อพิจารณาจากอุตสาหกรรมปศุสัตว์ เครื่องสำอาง และอาหารก็ชัดเจน คนถัดมาครับเขาบอกว่าดู จี ดี พี เฉลี่ยของเวียดนามแล้วเราแพ้เศรษฐกิจใต้ดินของเวียดนามในหมู่ประชากรไม่สามารถนับได้ หากคำนวณอย่างยุติธรรม บางทีเวียดนามอาจแซงหน้าไทยโดยไม่รู้ตัว แต่เวียดนามไม่ต้องลงทุนให้ ไอ เอ็ม เอฟ รวบรวมสถิติความยากจนของตน คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวไทยได้แสดงความคิดเห็นว่า อย่าหลอกกันเองเลยคนเวียดนาม เอาแต่ละจังหวัดมาเทียบกันเลยได้ไหม ไม่ได้เอาแต่พูด ชอบเอาไทยไปเปรียบเทียบจัง แล้วมาวิจารณ์ประเทศคนอื่นเขา แล้วไม่ยอมรับความจริง และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวเน็ตเวียดนามนะครับแล้วก็ชาวไทยด้วย ข้อมูลในการแปลหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ การรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมอง ลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ